รู้ไง
เมื่อคืนไลฟ์มันเกิดอะไรขึ้นในไลฟ์อะ
อ้าวกูหัวเราะเสือกตดออก ตดดังปูด
หัวเราะนานนะ
นาน
แล้วเรานั่งกันอยู่คู่กัน
คู่กัน
เสียงมันดังมาทางไหน
เสียงมันดังทางกูเลย
แล้วคนแม่ก็กล่าวว่าเขาจะไม่รู้เหรอ
FC บอกแม่ตดเหรอนี่ มาแล้วนะเว้ยแม่ตดเหรอแม่ตดเหรอ
มันช่วงสั้นๆมากเลยนะแม่
อ่ะ กูรับเหรอ
มันแป๊บเดียวเลยอะ
กูไม่มารับ
แป๊บ
กูไม่มารับกูบอกพ่อมึง
พ่อทำอะไรอยู่
พ่อมึงหลับตอนคอก มันบอกแม่ตด
แล้วแม่ยอมรับไหม
มันบอกแม่ไปขี้ก่อนไหม ไอ้เหี้ยกูไม่ปวดแต่กูไปขี้
พื้นสั่นไหม
มันบอกว่าแม่ทะลุไปแล้วมั้ง กูตดดังมันขนาดนั้นเลยเหรอวะ
ดีนะอะไรนะ
อ้าวดีน้องชุดนอนไม่มีเกงใน
ถ้ามีกางเกงไหน
อ้าวขาดรูอ่ะ
ตดน้ำปูด
ดังน้ำปาด
กางเกงในเป็นไง
ขาดทะลุ ลมแรง อ้าวกูบอกเลยมันธรรมชาติถ้ากูไม่ตดกูก็ตาย
มันแป๊บเดียวนะใช่ไหมผมได้ยินอยู่อ่ะ
มันดังปูด
ตดอากระดาน
ใช่
แล้วก็เราแม่ก็กะว่า
กูจะขมิบเหมือนกันอ่ะ มันก็มิบไม่อยู่
เอาไม่อยู่
ใช่
ชั่วโมงนั้นเป็นยังไง
มันก็ปล่อยแม่งตามลง
อายไหมแม่อายไหม
ปล่อย กูจะไปทำไมตดเป็นธรรมชาติ
แล้ว FC คอมเมนต์ว่าไง
แม่ตดไปขี้เหอะ แหมตดจะไปไรไปไม่เคยตดกันไงFC ไม่เคยตด
แต่เขาตดแม่เขาแม่จะมาแป๊ดหน้าไลฟ์ผมไม่ได้นะ TikTok ตัดไลฟ์เลยอะ อนาจาร
อนาจารตดแตกอย่างไอ้ TikTok ไม่ตด
แม่ตั้งใจไหม
กูไม่ตั้งใจแล้วกูร้องตดเอง
ถ้าหัวเราะแล้วมันทำไมถึงตดอะแม่
มันตด มันออกมันมาเองธรรมชาติมันดังแป๊ดก็ไม่แป๊ด แต่ขมิบก็มิบไม่อยู่ ปล่อยแม่ เรื่องตดธรรมดาตอนแรกโทษพ่อมึงมันบอกแม่แหละ
แม่พยายามแล้ว
กูบอกพ่อมึงตด มันบอกไม่ใช่แม่ตดดังมาก หนูได้ยิน
รู้ได้ไงวะ
โอ้รู้สารพัดนะบอกพ่อมึงมันบอกไม่ใช่ มันบอกแม่เนี่ยตดเมื่อกี้เนี่ย ไอ้เหี้ยมันมาละนาวเลยแม่ตดไปขี้เหอะแม่ไปขี้เหอะ
หูดีไหม
หูดี ไอ้เรื่องซื้อของไม่ดูอะ หูฟังทุกอย่าง
เวลาขายของฟังรู้เรื่องไหม
เจ็บเลย ไม่
ไอ้นั่นราคาเท่าไหร่ไอ้นี่ราคาเท่าไหร่
ใช่หูแม่ดังหน่อย
แม่
นี่
เสียงแม่เบา
เสียงแม่เบานี่กูตดปี๊ด
ได้ยินไหม
สุดได้ยิน ว่าแม่ตดแน่ เป็นอย่างนี้นะ FC แม่เนี่ย